สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันเนาะให้กับคนที่เกิดราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิกนะคะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภเนาะเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ให้พี่ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องเนาะ เราจะเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิกสิบใบนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading เนาะคือเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แต่เราเชื่อในเมจิกของไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่ทาโร่เปิดต่อหน้าใครเรื่องนั้นคลิปนั้นจะเป็นของคุณนะคะ แม่หมอตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ จับไพ่ให้ขออนุญาตนะคะ จับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิกสิบใบนะคะ วันนี้หยิบไพ่ ติดกันเป็นไพ่คู่มาสองครั้งแล้วเนอะไพ่แฝด มาดูกันช่วงนี้คุณเป็นอย่างไร โอ้โหสิบดาบ สิบดาบมันหมายถึงอุปสรรคปัญหามรสุมชีวิตนะคะ ช่วงนี้คุณเจออะไรอยู่นะคะ บางคนแบบหนักหนาสาหัส บางคนเจ็บป่วยไม่สบาย ปวดหัวตัวร้อน ปวดหลัง ต้องผ่าตัด ต้องรักษานะคะ คือดาบไพ่ดาบมันหมายถึงอุปสรรคหมายถึงปัญหานะคะ เนี่ยมันคุณรับมาถึงสิบดาบเลยนะคะ ปักเต็มหลังเลยนะคะ บางคนอาจจะเตะเจ็บตั้งแต่ต้นคอไปถึงหลังเลยก็ได้นะคะ ใครเจ็บป่วยอยู่ให้รักษาให้พบแพทย์นะคะ แต่ว่าสิบดาบในความหมายของเขาก็คืออุปสรรคปัญหาต่างๆที่คุณรับเอาไว้ที่คุณเจอเจอมาตลอดจนถึงตรงเนี้ยตอนเนี้ยทุกอย่างมันกำลังจะจบลงแล้วนะคะ ให้จบ นะคะ เรื่องราวปัญหาต่างๆมันกำลังจะจบ และคุณกำลังจะได้ เริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าใครเจ็บป่วยอยู่ทำการรักษาเจอเจอหมอดีๆ ก็เหมือนชีวิตของคุณจะได้เกิดใหม่นะคะ มา Queen of Swords Queen of Swords เป็นลักษณะของ ผู้หญิงเก่ง หญิงเก่ง หญิงแกร่ง หญิงอึด หญิงสู้ หญิงทน <laughs> คนที่ยืนได้ด้วยขาของตนเอง หาเงินได้จากน้ำพักน้ำแรงของคุณเองนะคะ เป็นลักษณะของคนที่ทำงานราชการอยู่ในเครื่องแบบเนี่ย เป็นลักษณะของคนที่รับราชการอ่ะ เป็นลักษณะของคนที่มียศมีตำแหน่งเนาะ ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคใดๆ คุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ เพราะคุณเป็นคนที่ตรงนะ ดูจากการตั้งดาบ คุณตรง คุณแน่วแน่ คุณอึด คุณสู้นะคะ หรืออาจจะ Queen of Swords เขาเป็นลักษณะของคนที่เคยผ่านการหย่าร้างมาก่อน หรือคุณอาจจะแยกกันอยู่กับสามีก็ได้ หรือคุณเป็นคนเข้มแข็งอะไม่ว่า จะอยู่ด้วยกับใครหรืออยู่ได้ด้วยตนเอง คุณก็สามารถหาเงินได้จากน้ำพักน้ำแรงจากสองมือสองขาของคุณนะคะ คุณเป็นคนเก่ง โอ้ Wheel of Fortune นะคะกงล้อของการเปลี่ยนแปลงกงล้อของโชคลาภนะคะคุณกำลังจะมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามานะคะ ที่ดินทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์มรดกนะเงินจากมรดกเงินจากทรัพย์สินที่ดินนะคะเงินจากบรรพบุรุษนะคะมีเกณฑ์กำลังจะปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยถ้าใครทำงานอยู่นะคะมีเกณฑ์ที่ชีวิตกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นเห็นไหมพอคุณจบจากปัญหาเหมือนอย่างเจ็บป่วยก็ไปรักษาแล้วชีวิตของคุณจะได้กำเนิดเกิดใหม่มีสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ยสิ่งที่คุณมุ่งหวังเนี่ยเงินบ้านรถความรักความสุขคุณจะได้มันมาทั้งหมดทั้งหมดเลยเนี่ยแก้วแหวนความสว่างไสวความชัดเจนเนี่ยอยากได้ดาวคว้าดาวลงมานะคะ Wheel of Fortune นะคะกงล้อของการเปลี่ยนแปลงถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคุณมีเกณฑ์ที่รักเก่าหวนคืนแต่รักครั้งนี้มันจะเป็นรักที่เคยผูกพันกันมานานมันเป็นรักที่ กงล้อหมุนวนเอา รักจากอดีตชาติกลับมาให้คุณได้พบได้เจอเจออีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้นะคะ อืมเป็นคนเก่าจริงอ่ะเห็นไหม Six of Cups นะคะเป็นรักเก่า คุณมีเกณฑ์รักเก่าหวนคืนในบางคนที่ที่เคย อืม ผิดหวังช้ำเขาเรียกว่าอะไรเลิกล้างกันไปแล้วอ่ะเออนะคะหรือบางคนอาจจะได้กลับไปเจอเพื่อนสมัยเด็กเพื่อนสมัยเรียนอาจจะได้ไปงานเลี้ยงรุ่นอาจจะได้รับข่าวจาก บุตรหลานบริวารเพื่อน คนที่เคยเจอกัน เมื่อตอนอยู่บ้านครั้งสมัยเด็ก <laughs> ข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณเนี้ยนะคะหรือช่วงนี้ใครอยากทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้าขายนะคะช่วงนี้งานที่คุณทำแล้วดีเนาะมันอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการขายสินค้าเด็กเสื้อผ้าเด็กของใช้เด็กแบบนี้มันจะทำแล้วเติบโตแล้วก็นำเงินนำทองมาให้นะคะ อืม เราอ่านด้วยเรื่องของ เขาเรียกว่า Wheel of Fortune เพิ่มให้อีกนิดหนึ่ง Wheel of Fortune เขาเป็นลักษณะของดาวพฤหัสเนาะดาวครูนะคะดาวครูเป็นคนที่ให้ความรู้กับคนอื่นนะคะเป็นลักษณะของการเรียนการการเรียนรู้การศึกษาหรือคุณอีกอย่างอีกในหนึ่งเนาะคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทางเดินทางไปต่างประเทศบางคนอาจจะเดินทางไปเพื่อไปศึกษาต่อไปเรียนต่อไปต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรืออาจจะมีโครงการที่อยากไปท่องเที่ยวไปเดินทางนะคะแต่ Wheel of Fortune อ่ะเขาเป็นลักษณะของคนที่ชอบ ชอบค้นคว้าหาความรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะเออเป็นคนฉลาดนะคะชอบการเดินทางชอบการเรียนรู้นะคะและคุณเขาเรียกว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของคน คนที่มีความรู้เนาะคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ คู่ครองที่มีฐานะดี มีการศึกษาดีนะคะมีรายได้ที่ดีเข้ามาเป็นพรหมลิขิตนะคู่ครองของคุณคนนี้นะคะคนที่คุณหมุนวนเอาได้มาเจอกันเนี่ยนะคะเป็นรักที่มาจากอดีตชาติและเป็นพรหมลิขิตของคุณเลยนะอืม เราอ่านให้ต่อนะ อืม Seven of Swords Seven of Swords เป็นลักษณะของคนที่ทำอะไรลับหลังเรา หน้าไหว้หลังหลอกเนาะ แทงข้างหลัง พูดจาให้ร้ายป้ายสีนะคะ หรืออาจจะเจอเจอกับ คนที่ หรือเราเองไปทำอะไรลับหลังคนอื่น ไม่คนอื่นมาทำอะไรลับหลังเรา ก็เราไปทำอะไรลับหลังคนอื่นนะคะ หรือ Seven of Swords เขาเป็นลักษณะของ คนที่ลักเล็กขโมยน้อย ขโมยขโจร ฉกชิงวิ่งราว คนที่ไว้ใจไม่ได้ ประมาณนี้ถ้าเป็นในแง่ร้ายเนาะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของปกติทั่วไปนะ คุณมีเกณฑ์เดินทางนะ Seven of Swords เป็นลักษณะของการเดินทาง เดินทางไกลไปต่างประเทศนะคะ เดินทางไปในสิ่งเนี่ย เนี่ย บางคนอาจไปศึกษาต่อ บางคนอาจไปเรียนต่อ ได้ทุนก้อนหนึ่งเพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือ Seven of Swords เป็นลักษณะของคนที่ทำอะไร หวาดระแวงหรือการแข่งขัน การ เรียกว่าพนันน่ะ การพนันน่ะ การพนันขันต่ออะไรประมาณนี้นะคะ อืม The Love ไม่ใช่ ขอโทษ <laughs> Five of Swords นะคะ Five of Swords ไพ่ห้าดาบ ไพ่ห้าดาบเนี่ยขึ้นมาราศีพฤศจิกเนี่ย บ่อยมากนะคะ ไพ่ห้าดาบเป็นลักษณะของการ เจอเจอกับปัญหา ไพ่ดาบเนาะ ไพ่ดาบหมายถึงอุปสรรคหมายถึงปัญหานะคะ ไพ่ห้าดาบมันเป็นลักษณะของการดื้อดึงการเอาชนะเนาะ ถ้าเป็นไพ่ไรเดอร์เวทเนี่ยเขาเป็นลักษณะของคนที่เอาชนะทุกอุปสรรคทุกปัญหาได้นะคะ แต่เหมือนคุณถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวนะคะ เราจะอ่านให้แบบนี้ให้ตลอดเนาะ เพราะว่าในในลักษณะของไพ่ห้าดาบจะเป็นอย่างนี้เนาะ คือช่วงนี้ถ้ามีปัญหาอะไรอย่าใช้อารมณ์ อย่าทะเลาะเบาะแว้งอย่ามีปากเสียงนะคะ คือมันจะบานปลายเนาะ และถึงคุณจะเอาชนะทุกอุปสรรคทุกปัญหาไปได้นะคะ แต่เหมือนคุณจะถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว เหมือนแบบทุกคนทิ้งดาบแล้วก็อ้าเอาไปสิ คุณชนะไปเลย แต่คุณจะไม่มีคนอื่นเลยนะ คุณจะไม่มีเพื่อนพ้องเพื่อนฝูงเลยนะ ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาจะคิดจะทำจะ ลงมือพูดแก้ไขปัญหาอะไรให้คิดถึงคนรอบข้างด้วยเนาะ ในไพ่ใบนี้เขาจะอ่านแบบนี้นะคะ มาดูกันต่อ The Death The Death เป็นลักษณะของ เอ่อบางคนเนาะ บางคนอาจจะจบ จบจากเรื่องเดิม จบจากสิ่งเดิมนะคะ บาง The Death เป็นลักษณะของ เอ่อ เขาเรียกว่า ความ ใช้คำนี้มันจะน่ากลัวไปไหมนะ <laughs> ไพ่แห่งความตายเออประมาณนี้นะคะ นี่เป็นไพ่ประจำตัวคุณนะ The Death เนี่ยไพ่ประจำราศีพฤศจิกนะคะ เป็นลักษณะของ พลังของชีวิตที่กำลังจะเกิดใหม่เออแต่ว่า The Death เนี่ยมันหมายถึงการสิ้นสุดนะหมายถึงความสิ้นสุด หรือบางคนถ้าอ่านในแง่มันมีทั้งดีและร้ายในไพ่ใบหนึ่งเนาะการได้รับเคราะห์กรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะการ เปลี่ยนแปลง การ พบกับ ความ เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตการพบกับความเคราะห์กรรมอึดอัดใจนะคะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ย The Death เป็นลักษณะของการเกิดและจบเนี่ยสองใบนี้ความหมายจะคล้ายกันเลยคืออุปสรรคปัญหาที่คุณจะเจอมาเนี่ยมันดำเนินเดินทางมาถึงที่สุดแล้วนะคะเคราะห์กรรมปัญหาต่างๆมันกำลังถึงที่สุดและมันกำลังจะผ่านไปนะคะถ้าใครก็เรียกว่า ทำงานอยู่ช่วงนี้ให้ระวังปัญหาที่มันมากระหน่ำซ้ำเติมเนาะให้ระวังคนระวังอุปสรรคปัญหาเอกสารงานคนนะคะ บางคนอาจจะตกงานเนาะแต่การตกงานครั้งนี้มันจะกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะหรือบางคนอาจจะย้ายบ้านย้ายงานย้ายการศึกษา นะอย่างที่เราบอกเนาะย้ายการศึกษาคือบางคนอาจจะได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศก็ได้เหมือนคุณกำลังจะได้ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยเนาะถ้าเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ให้ดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ดีนะคะบางคนจะ มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะเนี่ยดูแลในเรื่องของสุขภาพนะบางคนเจ็บป่วยบางคนผ่าตัดนะคะ ต้องใช้เงินเยอะนะให้ระวังในเรื่องของการใช้เงินในช่วงนี้ให้ดีนะคะ อืม เขาเรียกว่าหรือบางคนอาจจะแก้เคล็ดโดยการไปทำประกันเอ่อทำประกันภัยเนอะหรือเนี่ยไพ่ใบนี้มันเป็นลักษณะของคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ หมอตำรวจพยาบาลแพทย์ทหารขายยาทำประกันอะไรแบบนี้เนอะหรือทำประกันให้มันแบบ <coughs> ถ้าเรายังไม่ได้เจ็บป่วยเนอะแก้เคล็ดโดยการไปทำประกันก็ได้นะคะหรือ หรือไพ่ใบนี้เขาเป็นลักษณะของคนที่เป็นหมอดูก็ได้นักโหราศาสตร์ก็ได้เนอะหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายก็ได้เนอะถ้าเราแบบ อันนี้มันไพ่มันมันตีความหมายให้หลายอย่างนะคะไม่ไม่ต้องกังวลเนาะไม่ใช่เห็นว่ามันเป็น The Death แล้วจะเอาไปกังวลเนาะ The Death หมายถึง จบแล้วเริ่มต้นใหม่ นะคะหมายเหมือนเหมือนเหมือน Ten of Swords อะจบปัญหาจบอุปสรรคแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะถ้าเป็นในเรื่องของ อืม เขาเรียกว่า เออ เราแนะนำวิธีทางให้ดีกว่าเนาะเออถ้าถ้าถ้ากังวลและกลัวเนอะ The Death เนอะบางคนให้ไปทำบุญอย่างนี้ดีกว่าทำบุญ บริจาคโลงศพ ผ้าขาวผ้าห่อศพ ก็ได้นะคะทำบุญอะไรที่มันเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะหรือ อืม ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ต้องเข้าโรงพยาบาลอ่ะเออบางคนอาจจะแบบเรายังไม่ได้ป่วยเนอะมีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลบางคนเขาเอาไปแก้เคล็ดเออไปให้หมอตรวจฟันไปให้หมอตรวจตาแก้เคล็ดตรงนี้ไปนะมันจะได้หายหรือบางคนทำบุญก็ได้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับ อืมเขาเรียกอะไรนะ ผ้าห่อศพโลงศพมูลนิธิอะไรที่มันเกี่ยวกับความเป็นความตายอะนะคะ โอเคนะอืม Nine of Swords นะคะเนี่ยเห็นไหมไพ่ออกมาเตือนเรามีไพ่ดาบเยอะเลยนะมีไพ่ดาบหมายถึงความมุทะลุดุดันนะคะ Nine of Swords เนาะการพุ่งไปข้างหน้าโดยใช้อารมณ์ช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์นะคะไม่ว่าจะเจอเจอปัญหาหรือเรื่องใดใครมาพูดจาทิ่มแทงกระแทกแดกดันปล่อยมันไปนะคะอย่าใช้อารมณ์เนาะ มีเกณฑ์เดินทางนะคะแต่การเดินทางของคุณช่วงนี้มันเป็นลักษณะของการ มุ่งพุ่งโจรทะยานไปแบบใช้อารมณ์นำทางนะคะ ไพ่ใบต่อไปของคุณเป็น Two of Swords มีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้ตัดสินใจนะคะมีสองทางแยกสองทางเลือกนะคะมีลักษณะของการโลเลความไม่มั่นใจนะคะหรืออาจจะเป็นงานที่มาจากสื่อสังคมออนไลน์นะคะงานที่มาจาก อืมเขาเรียกว่า เดี๋ยวนี้เราสื่อสารกันผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะคะเราเราไม่ไม่ต้องเดินทางไปเพื่อรับงานแล้วเราจะทำงานผ่านเน็ตผ่านออนไลน์นะคะงานที่คุณทำอยู่นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายของคุณดี อืม The Emperor โอเคงานมั่นคงนะคะ The Emperor เป็นไพ่กษัตริย์นะเป็นไพ่จักรพรรดินะคะงานมั่นคงงานมั่นคงมากเงินมั่นคงตามฐานะตามตามตามรายละเอียดของงานที่คุณทำอยู่นะคะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นขยับขยายเติบโตในหน้าที่การงานนะคะ The Emperor เป็นลักษณะของคนที่เกิดราศีเมษเนาะคุณเป็นคนเจ้าคิดเจ้าโปรเจกต์ชอบลงมือทำชอบปฏิบัติไม่ชอบอยู่นิ่งไม่ชอบอยู่เฉยไม่ใช่คนขี้เกียจนะคะเป็นคนที่ คิดอยากทำอะไรก็มีวางแผนมี ความคิดอยู่ในสมองอยู่ในหัวตลอดเวลาว่าเดี๋ยวฉันจะทำนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้แล้วคุณก็ทำมันได้สำเร็จด้วยนะคะเพราะคุณเป็นคนชอบชอบลุยนะชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางนะคะ งานที่คุณทำจะดีนะคะงานมั่นคงมากเงินก็มั่นคงด้วยนะคะลักษณะคู่ครองคนรักของคุณก็ดีนะคะเป็นลักษณะคนที่ขี้หึงขี้หวงเป็นคนที่โปรไฟล์ดีนะคะคุณจะได้เจอเจอกับคนที่มีลักษณะ เนื้อคู่ คู่บุญคู่เขาเรียกว่าอะไรคู่คู่วาสนาของคุณเป็นคนที่โปรไฟล์ดีนะคะเนี่ยเป็น The Emperor เลยนะ งานดีนะคะงานดีเงินดีนะคะในเรื่องของสุขภาพ The Emperor ต้องระวังในเรื่องของ ความเครียดที่มาจากการทำงานนะคะแต่ว่าถ้าหากคุณเจ็บป่วยอยู่เนาะมันเป็นลักษณะของการต้องต้องผ่าตัดต้องเข้าโรงพยาบาลที่เราพูดมาตั้งแต่แรกถ้าใครไม่เป็นก็ไม่ต้องกังวลนะคะเราอ่านให้เพราะว่าพี่ไพ่เขาบอกมานะคะถ้าใครเจ็บป่วยอยู่คุณจะได้เจอเจอการรักษาจากแพทย์ที่แพทย์แผนปัจจุบันที่เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและการ เจ็บป่วยของคุณจะดีขึ้น หายนะคะ โอเคเนอะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินอย่างที่เราบอกเนาะ คุณจะมีความมั่นคง งานมั่นคงและเงินก็มั่นคงด้วยนะคะ ตามฐานะความมั่นคงความร่ำรวยจากความรู้ความสามารถจากวาสนาที่คุณมีอยู่นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ใครโสดเนาะ ใครโสดเนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้พบเจอกับชาวชาวต่างชาตินะ The Emperor เนี่ยเขาเป็นลักษณะของคนที่เป็นผู้บริหารและเป็นชาวต่างชาติที่โปรไฟล์ดีนะคะ เป็นรักที่มั่นคง เป็นคนที่มีเหตุผลนะคะ แต่เขาชอบชอบเขาเรียกว่าอะไร กดดันนะเป็นคนที่ขี้หึง เป็นคนที่กดดันประมาณนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะได้พบรักจากที่ทำงาน เป็นคนที่ทำงานที่เดียวกันประมาณนี้ นะคะ งานดีนะ ใบสรุปของคุณดีนะ <coughs> ดีมากด้วย The Emperor เป็นไพ่จักรพรรดินะคะ เป็นลักษณะของ ผู้บริหารเนาะ เป็นคนที่เข้มแข็งอึดอดทนสู้เนี่ยก็เป็นความที่เป็นตัวของตัวคุณ ตัวของคุณก็เป็นคนที่อึดสู้นะคะ เป็นคนที่ อืม เขาเรียกว่า มีอาชีพเนี่ยคล้ายๆกันเนี่ย แพทย์หมอพยาบาล คนที่มีความรู้วิศวกร นักวิเคราะห์ นักออกแบบแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม เป็นคนที่มียศมีตำแหน่ง เป็นผู้บริหารอย่างที่เราบอกเนาะ หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ถ้าคนโสดเนาะ มีเกณฑ์ได้พบกับคนที่อายุเยอะกว่า The Emperor เขาอาจจะอายุเยอะกว่าคุณ นะคะ เป็นคนที่เหมือนแบบมีโครงสร้างเป็นฝรั่งอะสูงใหญ่ ร่างกายสูงใหญ่ ภูมิฐานประมาณนี้ หน้านิ่งๆหน่อย นะ <laughs> แต่เป็นคนชอบเอาแต่ใจ นี่ลักษณะเขาเลยนะ เนี่ย ลักษณะเขาแบบนี้เลยนะ เป็นคนที่เข้มแข็งมั่นคง ภูมิฐาน เป็นผู้ใหญ่ นะคะ โอเค การงานดีนะคะ เป็นคนที่มี เนี่ย วิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์ในเรื่องของงานดี เป็นลักษณะของคนที่เกิดราศีเมษเนาะ The Emperor โอเคนะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ อันไหนที่พี่ไพ่มาเตือนมาบอกก็ไม่ต้องวิตกไม่ต้องกังวลเนาะ ทุกอย่างมันมีทางแก้ เตรียมรับมือนะคะ ถ้าใครจิตตกก็ลองทำบุญอย่างที่เราบอกเนาะ หยอดเงินตามมูลนิธิต่างๆ หรือไปโรงพยาบาลแก้เคล็ดนะ ตรวจฟันตรวจตาอะไรก็ได้แก้เคล็ดนะคะ หรือทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าขาวอะไรก็แล้วแต่อย่างที่เราสะดวกนะคะ แต่มันมี Wheel of Fortune มันมีไพ่ดีนะคะ ไพ่เดทมันก็ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ เป็นไพ่แห่งความตายก็คือตายจบจบแล้วเกิดใหม่ เกิดใหม่ในเรื่องราวดีๆนะคะ ที่ต้องระวังคือในเรื่องของอารมณ์ ช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์ อย่าฉุนเฉียว อย่าทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะคะ นะ ถ้าเราต้องอ่านให้ประมาณนี้เนาะ ก็รับไว้เป็นพลังงานดีๆ แล้วกัน อันไหนไม่ดี ไม่อยากรับไปก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ แต่ใครรับได้ก็ถือว่าพี่ไพ่ออกมาเตือนก็แล้วกันนะคะ วันนี้เราต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่เรารบกวนช่วยกดติดตามให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะ ใครชอบใครถูกใจในการอ่านคลิปของเราอยากอ่านไพ่ดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อได้ที่ ID Line หรือใครอยากขอบคุณก็กดปุ่ม Super Thanks หรือโอนได้โอนเงินได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะคะ วันนี้เราต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ